ช่วงนี้ติดตามประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะคะคึกคักกันทุกพรรคค่ะทำทุกทุกอย่างกันได้แล้วนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการหาเสียง
ค่ะ
มีเวลาอีกหนึ่งเดือนนิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับการหาเสียงนะคะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยรู้จักเราให้มากที่สุดรู้จักนโยบายพรรคให้มากที่สุดนะคะวันนี้พรรคพลังประชารัฐค่ะปล่อยขบวนรถแห่ของพรรคมีผู้สมัครสสสามสิบเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครขึ้นรถไปด้วย
ใช่ ค่ะ
หลักการสำคัญนะคะบอกว่าอย่าลังเลที่จะเดินเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวในบัญชีรายชื่อที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนใครที่เกี่ยวข้องกับพรรคไทยรักษาชาติตอนนี้ถูกจับตานะคะมีหนึ่งคนนายณัฐวุฒิใสเกื้อก่อนหน้านี้คนที่สนิทเนี่ยหาตัวไม่เจอ
ติดต่อไม่ได้ด้วย
ไลน์ไม่ตอบ
ค่ะ
โทรไม่รับตามหากันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายโพสต์
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวยืนยันแล้ว
อ๋อติดต่อได้แล้วเนาะ
ติดต่อได้แล้วบอกว่าอยู่สบายดีนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์พลิกผันทางการเมืองของพรรคไทยรักษาชาติเกิดขึ้นตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแกนนำหลายคนค่ะไม่มีใครติดต่อได้เลยหรือไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองเลยนะคะล่าสุดนายณัฐวุฒิใสเกื้อประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งของพรรคเนี่ยได้โพสต์ข้อความใน
ค่ะ
Facebook หลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชต้องเป็นคนสนิทกันแน่นอนนะคะสองท่านนี้นะคะไม่สามารถติดต่อนายณัฐวุฒิได้ บอกว่าติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยนายณัฐวุฒิโพสต์ว่ายังอยู่ดีอยู่ซึ่งเมื่อวานใส่เสื้อพรรคไทยรักษาชาติออกไปทำภารกิจ สามถึงสี่ ที่แต่ลืมโทรศัพท์พอมีคนตามโทรกลับหาพี่ตู่แล้วพี่ตู่ก็คือนายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะคะเช่นเดียวกับแกนนำคนอื่นๆในพรรคไทยรักษาชาติที่ต่างยืนยันว่ายังอยู่ดีกันครบทุกคนไม่มีใครไปไหนนะคะซึ่งช่วงนี้พรรคไทยรักษาชาติของงดเว้นการเปิดเผยตัวหรือกิจกรรมการลงพื้นที่หาเสียงไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะคะมีเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ระบุว่าวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องมันมีแบบนี้คือพยายามโทรติดต่อนายณัฐวุฒิใสเกื้อเพราะแม้แยกกันทำพรรคการเมืองแต่ความเป็นพี่เป็นน้องและความห่วงใยมันยังเหมือนเดิมในช่วงกลางวันนายณัฐวุฒิโทรไปไม่รับสายแต่ว่าได้โทรศัพท์กลับมาช่วงดึก หลังจากนั้นพูดคุยกันก็รู้ว่าปลอดภัยดีไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวใดๆนะคะทั้งนี้ในส่วนการเมืองค่ะพรรคเพื่อชาติจะงดหาเสียงกิจกรรมของพรรคเพื่อชาติซึ่งก็คือพรรคของนายจตุพรนะคะเป็นการหาเสียงสัญจรภาคอีสานระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้โดยเลื่อนออกไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นการประเมินและติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดย้ำว่าเลื่อนไปก่อนนะคะสำหรับการหาเสียงของพรรคนี้ในภาคอีสานค่ะ ขณะที่ พรรคใหญ่นะคะพรรคพลังประชารัฐแม้จะเล็กแต่กระแสมาแรงมากนะคะวันนี้ปล่อยขบวนรถแห่ในเขตกรุงเทพมหานครสามสิบเขตค่ะโดยนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคยืนยันว่าวันนี้พร้อมเดินหน้าเต็มตัวเช่นเดียวกับนายพุทธิพงศ์ปุณกันกล่าวปราศัยตอนหนึ่งบอกว่าขอทุกคนอย่าลังเลและตัดสินใจเดินเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าการลงพื้นที่ของพรรคพลังประชารัฐวันนี้เขาบอกว่าบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษนะคะโดยได้มีการเปลี่ยนสัญลักษณ์ท่าถ่ายรูปจากที่เคยทำมือ I love you
ค่ะ
I love you ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนมาทำท่าเก๊กหล่อนะคะคล้ายกับท่าเก๊กหล่อที่พลเอกประยุทธ์ส่งให้ผู้สื่อข่าวทำเนียบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเปลี่ยนท่านิดหน่อย แต่สนับสนุนนายกคนเดิม
อืม ตอนนี้ท่านี้กำลังมาเลยนะคะ เนี่ยแหละคุณผู้ชมนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าเนี่ยค่ะทำทุกคนนะคะเอาฟังเสียงหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ
แล้วที่สำคัญ ยืนยัน ไปว่าพรรคพลังประชารัฐ ทุกคน ทุกดวงใจในพรรคจะยืนอยู่ข้างความถูกต้อง จะไม่ทำในสิ่งซึ่งไม่บังควรเป็นอันขาดใช่ไหม
ขณะที่พรรคอนาคตใหม่นะคะนำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคนี้ก็กระแสมาดีเหมือนกัน
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเนี่ยลงพื้นที่เขตสวนหลวงนะคะช่วยผู้สมัครหาเสียงที่สวนสาธารณะสวนหลวงรเก้าเป็นตั้งแต่เช้ามืดเลย
โอ้ คนถ่ายเซลฟี่เต็มเลยอะ
จ็อกกิ้ง <laughs> จ็อกกิ้งก็ต้องไปแต่เช้านะคะ
ค่ะ
นายธนาธรกล่าวถึงนโยบายรัฐสวัสดิการและการดูแลผู้สูงอายุบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนค่ะย้ำว่าพรรคมีนโยบายรัฐสวัสดิการที่อยากผลักดันให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนหน้านี้เคยได้ยินแต่ต่างประเทศนะและจะดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันโดยจะขยายสิทธิประกันสังคมให้ครอบคลุมแรงงานนอกระบบด้วยเพิ่มงบรายหัวในระบบประกันสุขภาพเป็น สี่พัน บาทต่อคนต่อปีนะคะ ส่วนรายงานล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะเป็นภาพล่าสุด สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์นายทะเบียนพรรคไทยรักษาชาติค่ะได้โพสต์ภาพการเดินทางไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะใน Facebook พร้อมกับโพสต์ข้อความบอกว่า วันนี้เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดหน้าพระเมรุราชิการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับหัวหน้าพรรคค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพร้อมแท็กภาพนะคะกับร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคด้วยนะคะครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรากฏตัวต่อสื่อเป็นครั้งแรกของทั้งสองคนตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่มีการไปยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานกกต.ตอนนี้คนที่ตามหามากที่สุดก็คือหัวหน้าพรรคนี่แหละนะคะร้อยโทปรีชาพลสรุปสุดท้ายแล้วปรากฏตัวออกมาแล้วแต่ว่าเป็นการปรากฏในภาพทางโลกออนไลน์นะคะ
ค่ะ